เรียนท่านคณะกรรมการการคัดเลือกผลงานเพื่อขอรับรางวัล Innovation Chon 3 Award 2025 ข้าพเจ้านางสาววิภาศรีนาคา
ขอเสนอนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาทักษะการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ เรื่อง Food ผ่านการจัดการเรียนรู้ Active Learning ร่วมกับ SEPQuiz โดยใช้ Emma Model
ที่มาและความสำคัญของนวัตกรรม ปัญหาที่พบในการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษคือ ผู้เรียนจำนวนมากยังขาดทักษะในการสื่อสาร ทางด้านการฟังและการพูดประโยคพื้นฐาน ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนยังอยู่ในระดับต่ำ ดังนั้นการจัดการเรียนรู้ Active Learning จึงเป็นแนวทางที่ได้รับความสนใจอย่างมาก เนื่องจากเป็นกระบวนการที่เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือทำ การบูรณาการเทคโนโลยีเข้ากับการเรียนรู้เชิงรุก เป็นนวัตกรรมที่ช่วยให้การเรียนการสอนมีประสิทธิภาพและทันสมัยยิ่งขึ้น
การนำเกม SEPQuiz ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเกมมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้เรื่อง Food เป็นการเพิ่มสิ่งเร่งเร้าความสนใจให้ผู้เรียนอยากเรียนรู้ และเป็นการฝึกฝนทักษะด้านภาษาในสถานการณ์ที่สนุกสนานและท้าทาย ในฐานะผู้สอน ข้าพเจ้าเล็งเห็นความสำคัญนี้จึงเกิดการสร้างนวัตกรรมการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเรื่อง Food ผ่านการจัดการเรียนรู้ Active Learning ร่วมกับ SEPQuiz โดยใช้ Emma Model
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนภาษาอังกฤษของผู้เรียน และพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ร่วมกับเทคโนโลยี โดยผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์รายวิชาภาษาอังกฤษ เรื่อง Food มีเกณฑ์ไม่ต่ำกว่า80%
ขั้นตอนดำเนินงานพัฒนารูปแบบนวัตกรรม Emma Model เริ่มจากการศึกษาสภาพปัญหา และสาเหตุ และศึกษาแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง จากนั้นออกแบบนวัตกรรม Emma Model พร้อมศึกษาและสังเกตนักเรียนรายบุคคล ว่ามีผลการประเมินเป็นอย่างไร จากนั้นสรุปผลและจัดทำรายงานผลการจัดการเรียนรู้
ขั้นตอนการดำเนินการพัฒนารูปแบบนวัตกรรม Emma Model ขั้นการวางแผน Plan P การวางแผนเพื่อพัฒนานวัตกรรม Emma Model ได้ดำเนินการดังนี้ ศึกษาแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องในการออกแบบรูปแบบนวัตกรรม Emma Model โดยการศึกษารูปแบบของ PDCA เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการออกแบบ จากนั้นสร้างรูปแบบนวัตกรรม Emma Model ที่ดำเนินการภายใต้ PDCA เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเสริมสร้างทักษะด้านต่างๆ
2. ขั้นจัดการเรียนการสอนด้วยรูปแบบ นวัตกรรม Emma Model Do E Engage คือมีส่วนร่วมผู้เรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรม Active Learning
M Media Aided คือใช้สื่อช่วย การใช้สื่อเทคโนโลยี เช่น SEPQuiz
M Motivate คือกระตุ้น การกระตุ้นแรงจูงใจผ่านการเล่นเกม การประยุกต์ใช้หลักการ Gamification เพื่อสร้างแรงจูงใจภายนอก และสร้างบรรยากาศแห่งความสนุกสนาน
A
Active คือเชิงรุก การเน้นวิธีการเรียนรู้แบบลงมือทำ เน้นกระบวนการที่ผู้เรียนเป็นผู้กระทำไม่ใช่ผู้รับ โดยการลงมือปฏิบัติ และใช้ภาษาเพื่อบรรลุภารกิจ หลังจากเรียนรู้คำศัพท์และโครงสร้างแล้ว ผู้เรียนจะต้องลงมือปฏิบัติจริง
3. ขั้นตรวจสอบและประเมินผล โดยมีผู้บริหารหัวหน้ากลุ่มสาระ และคณะครู ร่วมกันนิเทศกำกับติดตามอย่างจริงจังและต่อเนื่อง
4. ขั้นตอนปรับปรุงแก้ไขและพัฒนา ACT มีการรายงานการจัดการเรียนการสอน และนำผลการประเมินจากการนิเทศมาวิเคราะห์ร่วมกัน เพื่อที่จะได้นำมาเป็นข้อมูลในการวางแผนพัฒนานวัตกรรม
ผลสำเร็จของนวัตกรรม ฝ่ายบริหารมีการจัดการนิเทศ กำกับติดตามและประเมินผลในการจัดการเรียนรู้ อีกทั้งผู้เรียนมีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างดีสำหรับการมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียน
ประโยชน์ที่ได้รับ ผู้พัฒนานวัตกรรม ได้นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ที่สามารถใช้ได้จริง และนักเรียนมีคุณภาพ และได้พัฒนาทักษะการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ เรื่อง Food ผ่านการจัดการเรียนรู้ Active Learning ร่วมกับ SEP Quiz โดยใช้ Emma Model
มีการเผยแพร่ในเพจ Facebook หมูหนาว และเผยแพร่เกมการศึกษาใน SEPS Quiz สามารถสแกน QR Code ได้จากไฟล์ที่แนบมาเพื่อเข้าสู่เกมการศึกษา ที่ใช้ร่วมกับการเรียนการสอน Active Learning
การได้รับการยอมรับจากการดำเนินงาน การพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษแบบ Active Learning ร่วมกับ SEP Quiz โดยใช้ Emma Model ส่งผลให้ข้าพเจ้า โรงเรียนและนักเรียน ได้รับการยอมรับรางวัลที่ได้รับ รางวัลพัฒนาห้องเรียนคุณภาพ ระดับดีเยี่ยม โครงการห้องเรียนคุณภาพสู่คุณภาพการศึกษาที่ยั่งยืน ปีการศึกษา 2568